สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Seawsard วันนี้นะครับรายการ Seawsard เนี่ยจะพาทุกท่านมาคลายข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนึงนะนั่นก็คือเรื่องของวัคซีนโควิด สิบเก้า นั่นเองครับซึ่งผมเห็นแล้วว่าหลายคนเนี่ยหลังจากที่ได้รับวัคซีนมาเนี่ยบางคนที่เป็นเพื่อนในเฟซของผมผมเห็นเขาโพสต์กันเยอะแยะกันไปหมดเลยว่าหลังจากได้รับวัคซีนแล้วผลข้างเคียงของบางคนบอกว่าจะทำให้เพลียปวดหัวมีไข้อาเจียนปวดเมื่อยตามร่างกายบางคนบอกว่าไม่มีอาการเหล่านี้แต่อาการที่พบคือหิวข้าวหนักมากกินเยอะขึ้นบางรายบอกว่าทำให้เงียนเงียนจัดตอนนี้อย่างมีเซ็กควยแข็งกระดอแข็งอะไรกันก็ไม่รู้ต่างๆนานาแต่ทีนี้ครับทางรายการ Seawsard เนี่ยจะพาทุกท่านมาคลายข้อสงสัยอีเรื่องนี้แหละวัคซีนโควิด สิบเก้า ฉีดเข้าไปแล้วทุกคนจะมีอาการเงี่ยนจริงหรือไม่และทำให้อยากมีเซ็กจริงหรือไม่วันนี้ครับรายการ Seawsard จะมาคลายข้อสงสัยกันครับก่อนอื่นเลยต้องต้องบอกก่อนว่าวันนี้ผมไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า มานะครับเข็มที่สองนี่นะฮะผลข้างเคียงที่เกิดกับผมตอนนี้ที่ยังไม่มีพูดตรงๆนะเพราะว่าเพิ่งไปฉีดมาสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงได้แล้วนะตอนนี้ยังไม่มีอาการอะไรเกิดขึ้นก็คิดว่ายังมีแรงอยู่ก็เลยมาทำคลิปเลยละกันเพราะว่าผมเองก็อยากจะรู้ว่าตอนนี้ผมฉีดมาแล้วอาการของที่คนเขาโพสต์เนี่ยมันคือเรื่องจริงหรือเปล่านะฮะว่าฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยทำให้รู้สึกเงี่ยนทำให้รู้สึกอยากมีเซ็กแต่ตรงๆแต่ตอนฉีดเสร็จอะผมก็แอบนั่งควยโดอยู่นะก็เลยรู้สึกเฮ้ยมันจริงอย่างที่คนพูดหรือเปล่าหรือกูพูดไปหรือกูคิดไปเองอะไรอย่างเงี้ยคือผมแอบนั่งควยโดเว้ยเออแต่ผมไม่ให้มันโดเยอะไงไม่ให้มันตั้งขึ้นมาไงเออเพราะว่าผมก็ใส่เสื้อตัวนี้ไปแล้วเกงมันก็รัดเดี๋ยวคนเขาเห็นแต่อันนั้นคงจะเป็นอาการแบบว่าปวดขี้ปวดเยี่ยอะไรของผมละมั้งตื่นเต้นอะไรก็ไม่รู้นะอันนี้ก็ขึ้นต้องบอกว่าอยู่กับที่บุคคลซึ่งตอนนี้ผมก็เลยอยากทราบว่าหลังจากที่ได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า มาแล้วเนี่ยไอ้ตรรกะที่คนเขาบอกว่าฉีดมาแล้วเนี่ยทำให้เงี่ยนทำให้ควยแข็งทำให้อยากมีเซ็กเนี่ยมันจริงหรือเปล่าอันนี้คือจริงๆไม่ใช่คำถามของผมนะจริงๆมันเป็นแค่ตรรกะที่ออกมาจากสิ่งที่ผมเห็นนะครับว่าเขาไปโพสต์โพสต์โพสต์ลง Facebook กันเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเป็นสิ่งที่ผมเห็นนะครับและอันนี้คือเราจะมาถามตอบกันว่ามันจริงหรือเปล่าส่วนใครบอกว่าผมเป็นจริงอันนี้คือเรามาแชร์ประสบการณ์กันได้นะเข้าใจความรู้สึกปะเออเพราะว่าจริงๆทางการแพทย์เนี่ยเขาคงไม่ผลิตมาให้ฉีดแล้วควยแข็งลงมั้ง <laughs> เขาก็บอกอยู่มันเป็นวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า แต่ถ้าใครมีผลข้างเคียงที่เกี่ยวนอกเหนือจากอาการปวดหัวตัวร้อนมีไข้อาจงอาเจียนยังไงแล้วไปบอกว่าฉีดมาแล้วเงี่ยนฉีดมาแล้วควยแข็งอยากมีเซ็กฉีดมาแล้วกูอยากน้ำแตกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมก็เลยงงไงแต่เอาจริงๆถามว่ามันก็ไม่น่าจะมีส่วนหรอกนะเพราะทางการแพทย์แล้วเขาก็ไม่ได้บ่งบอกว่าเอาวัคซีนมาฉีดแล้วให้ควยแข็ง มันก็เลยเป็นเรื่องฮาสำหรับผมไงก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าฮาๆเป็นเรื่องราวที่ผมเจอแล้วกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยผลของการฉีดวัคซีนมาแล้วอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าจริงๆไม่น่าจะมีส่วนเพราะว่าผลข้างเคียงอย่างที่หมอบอกเนี่ยก็จะมีประมาณนี้แหละปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้อาเจียนไม่สบายหรือใครที่มีโรคประจำตัวหรืออะไรยังไงทางการแพทย์เนี่ยเขาก็ได้บอกแล้วว่าถ้ามีอาการเหล่านี้เนี่ยให้รีบพบแพทย์ทันทีหรืออ่าเข้ารับการรักษาโรงพยาบาลที่ใกล้เคียงที่สุดนะฮะนี่จากที่ฟังแพทย์พูดมานะฮะโอเคนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้รายการ Seawsard เนี่ยตัวผมเพิ่งไปฉีดวัคซีนมาด้วยข้อสงสัยของผมคืออยากรู้ว่าหลังจากฉีดวัคซีนแล้วอาการเหล่านี้ จะมีจริงหรือไม่ว่าฉีดมาแล้วทำให้เกิดอาการเงี่ยนได้ควยแข็งได้อยากมีเซ็กได้จริงหรือไม่อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าไม่จริงนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการ Seawsard แล้วนะครับขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับดูแลตัวเองให้มากๆนะครับอย่าลืมที่สำคัญเรื่องของการออกกำลังกายหมั่นคอยเช็คร่างกายสุขภาพของตนเองด้วยนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่ชอบไม่แคร์อย่ากด report กันแล้วกันนะครับบอกแล้วว่าช่องนี้เนี่ยสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำนะครับถ้าอย่างไรแล้วเดี๋ยวเราไว้รอติดตามชม อี พี ต่อไปกันนะครับ อี พี ต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรจะสนุกสนานหรือมีข้อคิดอะไรยังไงต้องบอกก่อนว่าช่องนี้เป็นช่องที่มีสาระและไม่มีสาระแต่คำว่าสาระกับไม่มีสาระเราก็มารวมกันได้เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นสนุกสนานกันไปนะครับโอเคนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆดูแลตัวเองกันนะครับสวัสดีและสวัสดีครับบ๊ายบาย
Do some stupid shit. Take a seat, let me waste your time.
Slow.